วันนี้ครับจะพามาดู TOYOTA Land Cruiser ครับ จัดของแต่งชุดใหญ่กันเลยครับ ด้วยงบประมาณไม่เกิน 1 ล้านบาท
My days are long and hard, so I give it all I got.
Let's go.
'Cause I know
I know.
I'ma make it, I'ma make it.
และล้อที่จะเตรียมติดตั้งในวันนี้นะครับ กับ TOYOTA Land Cruiser เป็นล้อจากทาง BC Force ครับ เป็นลาย TPX 61 นะครับ ซึ่งเป็นลายใหม่ล่าสุดในปี 2024 เลยครับ เป็นสี Dark Brush Black นะครับ ไซส์ 20 นิ้ว 6 รู 139.7 กว้าง 10 นิ้วนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังกันเลยครับ จับคู่กับยางนะครับ Toyo Open Country AT3 นะครับ ไซส์ 285 50 R20 เมื่อมีล้อมียางแล้ว ก็ต้องมีเบรกใช่ไหมครับ เดี๋ยวตามมาดูในส่วนของรายละเอียดเบรกไปพร้อมๆกันเลยครับ ไปครับ และมาดูในส่วนของชุดเบรกที่จะเตรียมติดตั้งไปในรถคันนี้กันครับ ตอนนี้ก็ได้จัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับชุดเบรกคาร์บอนเซรามิกครับ เป็นคาลิเปอร์สีขาวนะครับ ด้านหน้า 10 pot นะครับ แล้วก็ในส่วนด้านหลังเป็นคาลิเปอร์ 4 pot พร้อมชุดเบรกมือไฟฟ้านะครับ และในส่วนของจานคาร์บอนเซรามิกนะครับ ด้านหน้าขนาดไซส์ 420 มิลนะครับ และด้านหลังขนาดไซส์ 410 มิลนะครับ ในชุดยังจัดเตรียมอุปกรณ์มาให้กันแบบครบๆเลย ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ และในส่วนของโลโก้นะครับ ทางเจ้าของรถนะครับ ต้องการ custom ให้เป็นโลโก้ GR นะครับ นี่นะครับ เพื่อที่จะได้เหมือนกับตัวรถนั่นเองนะครับ และรอชมกันครับ ของแต่งทั้งหมดนี้เมื่อติดตั้งไปในรถ TOYOTA Land Cruiser แล้ว ลุคของรถคันนี้จะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน รอชมพร้อมกันในคลิปเลยครับ ไปครับ
Yeah, that destiny's clear. The flow is sacred. Do this every year. They so impatient, but I've yet to be scared. Where I'ma take it, they won't ever be near.
ส่งงานครับกับ TOYOTA Land Cruiser คันนี้ครับ วันนี้เล่นเอาสมืดเลยครับ กับของแต่งนะครับที่ทาง TS Motorsport จัดให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเบรกคาร์บอนเซรามิกนะครับ หรือจะเป็นล้อฟอร์ดแท้คุณภาพดีน้ำหนักเบานะครับ จากแบรนด์ BC Force นะครับ มาพร้อมกับยาง Toyo Open Country AT3 นั่นเองนะครับ หรือท่านใดที่มีรถรุ่นอื่นๆ สนใจของแต่งนะครับ ติดต่อมาได้เลย TS Motorsport ยินดีคำปรึกษาและให้คำแนะนำนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TSChannel Thailand ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
Yeah, said I'ma make it, I'ma make it, I'ma make it,
I'ma make it, make it. Said I'ma make it, thinking hard, been contemplating. See, it starts with conversation. Me, I've been there, done that. Word to Andre Young. 'Cause once I'm in there, I'ma run rap. My style weighs tons. Yeah, I'm the popular author. Let's go. Young Gaddafi the copper. 'Cause they see that he's winning. Don't know how they can stop us. See the Gucci is linen. Through the crowd like I'm pompous. But it's just the beginning. He's the Rock of Gibraltar. Yeah.
My days are long and hard. So I get.